เมนูขนมจีนน้ำยามาอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้มาในเวอร์ชั่นเจ วันนี้นะคะมินชวนมาทำน้ำยาเจ จะใช้เป็นเห็ดนางฟ้า ฉีกเป็นเส้นแล้วพักไว้ค่ะ และกระชายขาดไม่ได้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วพักไว้ก่อน ตั้งหม้อนะคะ เติมน้ำตามด้วยกะทิอร่อยดี เราจะทำในส่วนของหางกะทินะคะ เสร็จแล้วเติมเกลือ เห็ดนางฟ้าที่เราฉีกไว้ กระชายค่ะ เราจะต้มส่วนนี้ให้สุกนุ่มดีเลยนะคะ พอทุกอย่างสุกนุ่มดีแล้วเราก็จะปั่นค่ะ เราจะปั่นแค่พอหยาบนะคะ เวลาทานก็จะได้เนื้อสัมผัสของเห็ดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อน ตั้งกระทะเติมกะทิอร่อยดีลงไป เคี่ยวกะทิสักเล็กน้อย หลังจากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดเจ และกะปิเจลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ จนกว่ากะทิจะแตกมัน หลังจากนั้นนำส่วนนี้ไปใส่ในหม้อกะทิเห็ดค่ะ เติมกะทิแล้วก็น้ำเปล่าลงไป ความเข้มข้นนั้นชิมได้เลยนะคะ ตามชอบ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย เคี่ยวไปสักพักจนเนื้อเห็ดฟูนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ลูกชิ้นหมี่กึงหรือลูกชิ้นเจลงไปค่ะ หลังจากนั้นเคี่ยวจนเดือดนะคะ เราจะปิดท้ายด้วยใบมะกรูดและพริกจินดาเพื่อตกแต่งค่ะ เมนูน้ำยาเห็ดเจแบบง่ายๆ คนทานเจและมังสวิรัติทานได้ง่ายๆเลยค่ะ และเมนูนี้นะคะ เราจะทานกับเส้นขนมจีนและผักสด เป็นเมนูเจที่อร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ